สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์ของเลบานอน ซึ่งจะมีผล ในวันนี้การหยุดยิงถาวรระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอน มีกำหนดจะเริ่มขึ้นในวันพุธนี้หลังจากความขัดแย้งดำเนินมาเป็น เวลา ยาวนานกว่าหนึ่งปี ระหว่างกองทัพของอิสราเอล และกองทัพของ ฮิซบุลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก อิหร่าน ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประกาศข้อตกลงดังกล่าวซึ่งมีฝรั่งเศสและสหรัฐเป็นตัวกลางช่วยเจรจา สงบศึก ไบเดนกล่าวใน โรสการ์เดนหรือว่าสวนกุหลาบในทำเนียบขาวว่า ภายใต้ข้อตกลง ที่บรรลุในวันนี้ ซึ่งจะมีผลในเวลา สี่นาฬิกา ของวันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่น การต่อสู้ ข้ามชายแดนระหว่างเลบานอนและอิสราเอลจะสิ้นสุดลง ไบเดนกล่าวเสริมอีกว่าข้อตกลงนี้ได้รับการออกแบบมาให้ยุติความเป็นปริปักษ์อย่างถาวร สิ่งที่เหลืออยู่ของฮิซบุลเลาะห์และองค์กร ก่อการร้ายอื่นๆจะไม่ได้รับอนุญาตผมขอเน้นย้ำจะไม่ได้รับอนุญาตให้คุกคามความมั่นคงของอิสราเอลอีกครั้ง เลบานอนและอิสราเอลทำสงครามกันตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีที่แล้วนะครับหลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารตอบโต้ กลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซา ฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลในวันที่เจ็ดตุลาคม หลังจากนั้นอิสราเอลก็ เปิดฉากตอบโต้แต่ฮิซบุลเลาะห์ ทำสงครามถล่มอิสราเอลนะครับเพื่อที่จะช่วยกลุ่มฮามาสโดยอ้างว่า ทางฮิซบุลเลาะห์ จะยังคงทำสงครามต่อไปจนกว่าอิสราเอลจะยุติสงครามในฉนวนกาซา ซึ่งมาจนถึงวันนี้นะครับมีผลทำให้ ประชาชนชาว ปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสียชีวิตไปแล้วประมาณ สี่หมื่นสี่พัน คน โดยส่วนมากจะเป็นเด็ก และผู้หญิง ในการแถลงข่าวไบเดนกล่าวต่อไปว่าในอีก หกสิบ วันข้างหน้ากองทัพเลบานอนและกองกำลังความมั่นคงของรัฐ จะถูกส่งไปประจำการและควบคุมดินแดนของตนเอง และในอีก หกสิบ วันข้างหน้าอิสราเอลจะค่อยๆถอนกำลังที่เหลืออยู่ออกจากทางตอนใต้ของทางด้านเลบานอน พลเรือนทั้งสองฝ่ายจะสามารถกลับไปยังชุมชนของตนได้อย่างปลอดภัยในไม่ช้า และเริ่มสร้างบ้านโรงเรียนฟาร์ม ธุรกิจและชีวิตของเขาขึ้นมาใหม่ ไบเดนกล่าวซึ่งตัวเขาเอง จะมีเวลาเหลืออีกอยู่ ไม่ถึงสองเดือนนะครับใน ตำแหน่งประธานาธิบดีก่อนที่จะหมดวาระลง ไบเดนกล่าวย้ำต่อไปว่าสหรัฐไม่มีแผนที่จะส่งทหารอเมริกัน ไปยังเลบานอนตอนใต้ เรื่องนี้สอดคล้องกับคำมั่นสัญญาของผมที่มีต่อชาวอเมริกัน ที่จะไม่ส่งกองกำลังทหารสหรัฐ เข้าสู่การต่อสู้ในความขัดแย้งนี้ แต่เราพร้อมด้วยฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆจะให้ความช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลงหยุดยิงนี้ได้รับการปฏิบัติอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ชัดเจนนะครับว่าทางอิสราเอลเสียหายอย่างหนักในการต่อสู้กับพวกอิชบอลเลาะห์ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา ทำให้ทาง อิสราเอลเองนะครับจำเป็นต้องร้องขอให้สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส เข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาเพื่อที่หยุดยิง กับพวกอิชบอลเลาะห์เพราะว่า สู้ไปนะครับก็มีแต่จะเสียหายหรือว่าบอบช้ำหนักขึ้นไปกว่าเดิม อิชบอลเลาะห์เองใช้จรวดขีปนาวุธยิงถล่มกรุงเทลอาวิฟ ของทางด้านอิสราเอลรวมทั้ง เมืองท่านะครับเมืองไฮฟา ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของทางด้านอิสราเอลเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว โดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลหรือว่าไอออนโดม ไม่สามารถที่จะป้องกันขีปนาวุธหรือจรวด ของทางด้านอิชบอลเลาะห์ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ให้กับทางด้านอิสราเอล ถ้าว่าสงครามยังคงดำเนินต่อไป อิสราเอลเองก็คงจะเผชิญกับความวินาศทางเศรษฐกิจนะครับและประชากรชาวอิสราเอลเองก็คงจะ ทยอยอพยพออกจากประเทศเพราะว่าอยู่ไม่ได้รวมทั้งระบบเศรษฐกิจพังพินาศถ้าหากว่าอิสราเอลยังคงทำสงครามกับอิชบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่อง การ ที่อิชบอลเลาะห์ให้ความสนับสนุนกลุ่มนักรบฮามาสในการทำสงคราม กับทางด้านอิสราเอลในช่วงที่ผ่านมา ทั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะสกัดหรือว่าให้ทางอิสราเอลเองต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะว่านักรบฮูตีนะครับที่อยู่เยเมนก็มีการยิงขีปนาวุธ เข้าใส่อิสราเอลเหมือนกัน เยเมนซึ่งมีดินแดนนะครับไม่ได้เชื่อม หรือว่าไม่ได้มีพรมแดนติดกับทางด้านอิสราเอล แต่ว่า ก็มีขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับสามารถที่ยิงถึงดินแดนของทางด้านอิสราเอลพร้อมกับนี้ ก็ได้มีการปิดทะเลแดงนะครับทำให้เส้นทางเดินเรือ ขนส่งสินค้าที่เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนต้องเผชิญกับอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่า กองทัพสหรัฐเองจะ มีการส่งเรือรบนะครับเข้าไปในทะเลแดงรวมทั้งในทะเล อาระเบียนะครับเพื่อที่จะสกัดนักรบฮูติแต่ก็ ไม่เป็นผล ทางอิสราเอลเองต้องเผชิญกับศึกเจ็ดด้านด้วยกันในเวลานี้ไม่ว่า จะต้องสู้รบกับฮามาสในเลบานอนกองกำลังปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ ฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอน กองกำลังนักรบชีอะห์ในซีเรียในอิรักและฮุติในเยเมน โดยศัตรูนะครับเบอร์หนึ่งของทางด้านอิสราเอลก็คืออิหร่านนั่นเอง ทาง อิสราเอลเองนะครับหวังนะครับที่จะ ตอบโต้ฮิซบุลเลาะห์อย่างรุนแรงด้วยการ ยึดยาตราทัพเข้าไปทางภาคใต้ของเลบานอนพร้อมกับมีการบอมนะครับ ทางกรุงเบรุตนะครับอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาสร้างความเสียหายกับเลบานอนค่อนข้างที่จะมาก เหมือนกันแต่ว่า ฮิซบุลเลาะห์เองมีความเข้มแข็งนะครับมีการตอบโต้ จนทำให้ทางกองกำลังของทางด้านอิสราเอลเองไม่สามารถ ที่จะปฏิบัติการทางด้านการทหารได้บรรลุผลเป้าหมาย เป้าหมายในการทำสงคราม เลบานอนกับฮิซบุลเลาะห์ของอิสราเอลก็คือ ขับไล่นะครับกองกำลังของฮิซบุลเลาะห์ลึกเข้าไปในดินแดน ของทางด้านเลบานอน เพื่อว่าจะไม่ได้เป็นภัย ต่อชาวอิสราเอลที่อพยพหนีตายจากพื้นที่บริเวณทางตอนเหนือของอิสราเอลหลังจากที่สงคราม ได้มีการเปิดฉากขึ้นทางรัฐบาลอิสราเอลต้องเลี้ยงดู ประชากรชาวอิสราเอลส่วนนี้นะครับเป็นจำนวนนับแสน ซึ่งเป็นภาระ หนักต่องบประมาณแผ่นดินของทางด้านอิสราเอล ทางเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลต้องการที่จะนำพา ชาวยิวส่วนนี้กลับไปอยู่ทางตอนเหนือ แต่ว่า สงครามกับฮิซบุลเลาะห์เองไม่ได้ ประสบความสำเร็จตามที่เบนจามินเนทันยาฮู ได้ตั้งความหวังเอาไว้เนื่องจากว่ากองทัพอิสราเอลไม่สามารถที่รุกเข้าไปใน ดินแดนของเลบานอนได้อย่างถนัดมือพอรุกเข้าไปก็ถูกโจมตีหรือว่าถูกตีโต้ออกมาสร้างความเสียหายกับกองทัพอิสราเอล อย่าง มากแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอากาศของทางด้านอิสราเอลที่ถล่มฐานที่มั่นของฮิซบอลเลาะห์รวมทั้งกรุงเบรุตก็ตาม การที่ทาง เบนจามินเนทันยาฮูร้องขอ ให้ โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐรวมทั้งเอมานูเอลมาครอง ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสให้ช่วยเจรจา กับทางด้านรัฐบาลเลบานอนรวมทั้งตัวแทนของฮิซบุลเลาะห์ ให้มีการหยุดยิงเท่ากับว่า ทาง อิสราเอลเองล้มเหลวในปฏิบัติการทางด้านการทหารในเลบานอน ซึ่งทางเบนจามินเนทันยาฮูก็ต้องการดึงเอา กองทัพสหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วย ทาง โจไบเดนนะครับ ปฏิเสธนะครับที่จะส่งกองกำลังทหารอเมริกัน เข้าไปช่วยอิสราเอลรบโดยตรง กับ ทางด้านฮิซบุลเลาะห์แม้ว่าอาจจะมีการแอบส่งนะครับ ทหารฝ่ายเทคนิคเพื่อจะช่วยอิสราเอลและมีการส่งกองกำลังทหารอเมริกันเพิ่มเข้าไปในตะวันออกกลาง แต่ว่าไม่ชัดเจนนะครับว่าทหารอเมริกันมีส่วน ร่วมรบโดยตรงมากน้อยเพียงใดกับกองกำลังฮิซบุลเลาะห์ที่ เลบานอน ทาง เบนจามินเนทันยาฮู ต้องพูดง่ายว่าเสียท่าอย่างมากเลยทีเดียว ในการที่ต้อง ร้องขอให้มีการเจรจา หย่าศึกกับทางด้านฮิซบุลเลาะห์ทำเพราะว่าตามปกติแล้วถ้าหากว่า อิสราเอลเองได้เปรียบนะครับจะไม่มีทางนะครับ ที่จะเรียกร้องให้มีการเจรจา หยุดยิงหรือว่าแผนสันติภาพ อันเห็นได้จากการทำสงครามกับนักรบ ฮามาสในฉนวนกาซาที่ยังคงดำเนินต่อไปนะครับข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบุลเลาะห์เป็นข้อตกลงที่แยกออกไปไม่เกี่ยวข้องกับการทำสงคราม กับฮามาสในฉนวนกาซาซึ่งทางอิสราเอลเองก็มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับที่จะ กวาดล้างนะครับชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในฉนวนกาซาเพื่อว่าต่อไปทางอิสราเอลหวังที่จะฮุบดินแดนของ ของฉนวนกาซาทั้งหมดนะครับหรือว่าไม่ต้องการให้ฮามาสในฉนวนกาซาเป็นภัยคุกคาม ต่อความมั่นคงของอิสราเอลต่อไปอิสราเอลเอง เป็น ประเทศใหม่ที่เกิดขึ้นจากการรุกเข้าไปยึดดินแดนของปาเลสไตน์ ทางสื่อของ อิหร่านสื่อของทางด้านฮิซบุลเลาะห์ฮามาสเรียก ดินแดนปาเลสไตน์ว่าดินแดนที่ถูก เข้าไปยึดครองนะครับส่วนอิสราเอลเรียกดินแดนนี้ว่าประเทศอิสราเอลนะครับ ก็ มุมมองของแต่ละฝ่าย ไม่เหมือนกันในกรณีนี้ แต่การสู้รบกับฮามาสทางอิสราเอลเองก็ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับในช่วงที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่าแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะกำจัดพวกฮามาสออกไปได้หมด แต่ทาง เบนจามินเนทันยาฮูก็หวังว่าการลดการเผชิญหน้ากับฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนก็จะช่วยออมกำลังสำหรับการทำสงครามกับทางด้านฮามาสรวมทั้งกับอิหร่านซึ่งจะเป็นเป้าใหญ่ต่อไปการทำสงครามกับอิหร่านจำเป็นนะครับที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากทางด้านสหรัฐหรือว่ากองกำลังของทางด้านนาโต ในช่วงที่ผ่านมาที่ทางอิสราเอลเองมีการส่งฝูงเครื่องบินรบนะครับร้อยลำนะครับไป ถล่ม อิหร่าน แต่ว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยที่ทางอิสราเอลไม่มีศักยภาพตามลำพังนะครับที่จะทำเช่นนั้น ต้องได้รับความช่วยเหลือจากกองกำลังของทางด้านสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวกรองไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาการเติมน้ำมัน ของเครื่องบินรบ กลางอากาศนะครับเพราะว่ากว่าจะเดินทางจากทางด้านอิสราเอลไปถึง ชายแดนของทางด้านอิหร่านนะครับ น้ำมันหมดนะครับต้องมีการเติมน้ำมันกลางอากาศทางสหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลืออิสราเอลอย่างเต็มที่ในปฏิบัติการทหารในครั้งนั้นนะครับซึ่งก็สร้างความเสียหายกับอิหร่านในแวดวงที่จำกัดแต่ในทางกลับกันเมื่ออิหร่านตอบโต้อิสราเอลปรากฏว่าอิสราเอลเสียหายค่อนข้างที่จะมากนะครับสะท้อนให้เห็นถึง ศักยภาพของขีปนาวุธของ อิหร่านนะครับซึ่งมีอานุภาพการทำลายล้าง สูง มาดูต่อไป ว่าทางเบนจามินเนทันยาฮูนะครับมีท่าทีอย่างไรต่อเรื่องการหยุดยิงซึ่ง คงต้องเบาใจลงอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าหากว่าสงครามกับทางด้านอิสราเอลยังคงดำเนินต่อไป อิสราเอลยิ่ง จะเละมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าทาน ขีปนาวุธและจรวดของอิสราเอลไม่ได้ มีรายงานข่าวจากเพรสทีวีบอกว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลประกาศว่าเขาสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงในเลบานอน หลังจากที่มีการเรียกประชุมคณะ มนตรีด้านความมั่นคง เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเสนอที่สหรัฐและฝรั่งเศสเสนอ ความจริงอิสราเอลเสนอนะครับ และล็อบบี้ให้สหรัฐและฝรั่งเศสช่วยเป็นนายหน้า หรือว่าเป็นตัวกลางในการเจรจา กับฝ่ายเลบานอนหรือว่าอิสบอลเลาะห์นะครับ สื่อทีวีช่องสิบเอ็ดของอิสราเอลรายงานว่าคณะ รัฐมนตรีความมั่นคงอนุมัติการหยุดยิงภายหลังการโจมตีเลบานอนอย่างเข้มข้น เป็นเวลาสองเดือน รัฐสภาเลบานอนจะประชุมกันในเช้าวันพุธเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงนี้และ น่าที่จะอนุมัติในการกล่าวปราศัยทางโทรทัศน์เมื่อวันอังคารเนทันยาฮูกล่าวว่า ระยะเวลาของการหยุดยิงขึ้นอยู่กับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ เราจะรักษาเสรีภาพในการเคลื่อนไหว อย่างเต็มที่หากฮิซบุลเลาะห์ เคลื่อนจรวดไปยังตำแหน่งที่ยิง เราจะทำการโจมตี เราจะตอบโต้อย่างแข็งขันต่อการละเมิดใดๆเขากล่าวเสริม อย่างไรก็ตามเนทันยาฮูกล่าวว่าเขาจะนำโครงร่างข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบุลเลาะห์ เข้าไปหารือกับคณะมนตรีความมั่นคงของอิสราเอลเพื่อขออนุมัติในชั้นสุดท้าย เขา กล่าวว่าข้อตกลงหยุดยิงหมายความว่าขณะนี้อิสราเอลสามารถมุ่งความสนใจไปที่ภัยคุกคามจากอิหร่านได้แล้วและเสริมว่าเรากำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของภูมิภาคนี้ เนทันยาฮูกล่าวต่อไปว่าการหยุดยิงจะช่วยให้กองทัพอิสราเอล ได้พักผ่อนและมุ่งเน้นไปที่ฉนวนกาซาและเพิ่มความเข้มข้น ในการทำสงคราม กับนักรบฮามาส แม้จะมีการประกาศ การหยุดยิงดังกล่าวแต่การสู้รบ ระหว่างอิสราเอลกับฮิซบุลเลาะห์ยังคงดำเนินไปอย่างรุนแรงและดุเดือด โดยที่อิสราเอลเพิ่มการโจมตีทางอากาศในกรุงเบรุตซึ่งเป็นเมืองหลวงของเลบานอนและส่วนอื่นๆของทางด้านเลบานอน กองทัพอิสราเอลออกคำเตือนการบังคับอพยพครั้งใหญ่ที่สุดโดยสั่งให้ พลเรือนนะครับออกจากสถานที่ ยี่สิบ แห่ง ใน เบรุตโดยอาวิชัยอัคเตรโฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวก่อนหน้านี้ว่า กองทัพอากาศกำลังดำเนินการโจมตีอย่างกว้างขวางต่อเป้าหมายทั่วเบรุต ก่อนหน้านี้กลุ่มอิสบอลเลาะห์เคยกล่าวไว้ว่าการยุติการรุกรานของอิสราเอลและการปกป้องอธิปไตยของเลบานอนโดยสมบูรณ์นั้นเป็นเงื่อนไขในการยอมรับข้อตกลงหยุดยิง ใดๆก็ตาม ข้อตกลงหยุดยิงกำหนดให้กองกำลังอิสราเอลถอนตัวออกจากเลบานอนตอนใต้และกองทัพเลบานอนจะได้เคลื่อนพลเข้ามาแทนในภูมิภาค อับดุลเลาะห์บูฮาบิบนะครับรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการต่างประเทศของเลบานอนกล่าวว่า กองทัพเลบานอนเตรียมความพร้อมที่จะส่งทหารอย่างน้อย ห้าพัน นายไปทางตอนใต้ของเลบานอน เพื่อที่จะไปประจำการและ ควบคุมพื้นที่นะครับ ในขณะที่กองกำลังอิสราเอลจะ ถอนกำลังออกไป นายกรัฐมนตรีนาจิบ มิคาติแห่งเลบานอนเรียกร้อง ให้ประชาคมระหว่างประเทศทำงานอย่างรวดเร็ว เพื่อดำเนินการหยุดยิงและ ยุติการรุกรานของทางด้าน อิสราเอล การรุกราน อย่างรุนแรงในเบรุตเมื่อเย็นวันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าศัตรูไม่เห็นคุณค่าของกฎหมายใดๆนะครับเย็นวันนี้ก็คือ วันอังคารที่ผ่านมา นี่คือคำพูดของผู้นำของทางด้านเลบานอน อย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับอิสราเอลเริ่มก่อสงคราม เต็มรูปแบบกับเลบานอนเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา เมื่อเนทันยาฮูประกาศ วัตถุประสงค์การทำสงครามที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะส่ง ผู้ตั้ง ถิ่นฐาน settlers นะครับ หรือว่าชาวยิวที่ อพยพเข้ามา ในดินแดนปาเลสไตน์นะครับในดินแดนที่ถูกครอบครอง หลายแสนคนกลับไปยังบ้านของพวกเขาใน ทางตอนเหนือนะครับ ผู้บัญชาการทหารของอิสราเอลให้คำมั่น ที่จะกำจัดกลุ่มอิชบอลเลาะห์และกำจัดการปรากฏตัวของอิชบอลเลาะห์ ทางตอนใต้ของเลบานอน อย่างไรก็ตามนะครับในที่สุดอิสราเอลก็ถูกบังคับให้ต้องยอมรับข้อตกลงหยุดยิง โดยไม่บรรลุเป้าหมาย ใดๆทั้งสิ้นนะครับที่ ตั้งเอาไว้ นี่คือสถานการณ์ ล่าสุดนะครับของทางด้านอิสราเอลซึ่ง ชัดเจนนะครับว่าอ่อนกำลังลงไป เนื่องจากว่าอิสราเอลเป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก จี ดี พี ก็มีขนาดเล็ก และต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากทางด้านสหรัฐทั้งทางด้านการเงินรวมทั้งด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ในการดำรงอยู่หรือว่าในการเผชิญหน้า กับศัตรูที่รายล้อมนะครับเนื่องจากว่าอิสราเอลเอง มีการเป็น พูดง่ายว่าเป็นผู้แปลกปลอมกันแล้วกันนะครับเข้ามาครอบงำ ครอบครองดินแดนปาเลสไตน์และมีการขับไล่เข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์ไปแม้ว่า อาจจะถูกประชาคมนานาชาติประณามก็ตาม ล่าสุดทาง ศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ ไอ ซี ซี ก็มีการออกหมายจับเนทันยาฮูข้อหา อาชญากร สงครามนะครับรวมทั้ง อดีตรัฐมนตรีกลาโหมนะครับการเล่นของทางด้านอิสราเอลก็เจอ หมายจับตัวนี้ เหมือนกันนะครับจากการกระทำ หรือว่าจากการก่อสงครามที่ผ่านมาที่มีผล ทำให้ชาวปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ใน ฉนวนกาซาต้อง เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับ สี่หมื่น กว่าคนโดยเฉพาะยิ่ง เด็กและผู้หญิง ขณะนี้นะครับทางเบนจามินเนทันยาฮูก็ได้แต่รอ การเปลี่ยนถ่ายอำนาจในสหรัฐอเมริกาโดยที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ดูว่าทางโดนัลด์ทรัมป์จะให้การสนับสนุนอิสราเอล อย่างไรต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความมั่นคงการอยู่รอดของอิสราเอลและการทำสงครามของอิสราเอล ซึ่งอาจจะมีขึ้นกับทางด้านอิหร่านก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าอิหร่านเองยังไม่ได้ตอบโต้ อิสราเอลนะครับ ล่าสุดหลังจากที่ล่าสุดอิสราเอลเองมีการส่งฝูงเครื่องบินรบร้อยลำนะครับไปถล่ม ทางด้านอิหร่านแต่ว่าไปไม่ถึงชายแดนนะครับเครื่องบินรบนั้นอยู่ห่าง จากชายแดนของอิหร่านไปประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับแต่อยู่บริเวณ น่านฟ้าของอิรักทำให้อิรักเอง มีการประท้วงอิสราเอลที่ใช้น่านฟ้าของ อิรักในการโจมตีอิหร่านซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิด กฎหมาย ระหว่างประเทศแต่ทางอิสราเอลเองก็ไม่สน ถ้าหากว่าอิหร่านตอบโต้อิสราเอลก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่ง เรื่องราวก็จะลุกลาม ใหญ่โตขึ้นมา โดนัลด์ทรัมป์เองมีนโยบายสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เห็นได้ชัดเจนจากการที่เนทันยาฮูแสดงความยินดีอย่างออกหน้าออกตาในชัยชนะ ของโดนัลด์ทรัมป์ ในช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก เขามีการดำเนินนโยบายที่ สนับสนุนการครอบงำ ของอิสราเอลต่อดินแดนปาเลสไตน์อย่างสมบูรณ์นะครับ โดยย้ายสถานทูตอเมริกันจากเทลอาวีฟมายัง นครเยรูซาเล็มทั้งๆที่เยรูซาเล็มเองเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งกันกับปาเลสไตน์เพราะว่าเวสต์ปาเลสไตน์ถือว่าเป็น ของอิสราเอล ส่วนอีสต์ เวสต์เยรูซาเล็มเป็นของอิสราเอล ส่วนอีสต์เยรูซาเล็มเป็นของปาเลสไตน์นะครับแต่ว่า ทาง โดนัลด์ทรัมป์เองทึกทักเอาว่าเยรูซาเล็มทั้งหมดนะครับน่าจะเป็นของทางด้านอิสราเอลนอกจากนี้ ทางโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไฟเขียว ให้ ที่ราบสูงโกลานซึ่งอิสราเอลยึดมาจากซีเรียในสงครามหกวันในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด ว่าเป็นของอิสราเอลนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทึกทักได้อย่างไร อิสราเอลจึงเปลี่ยนชื่อที่ราบสูงโกลานเป็นที่ราบสูงทรัมป์นะครับ เพื่อให้เกียรติทรัมป์ ทางทรัมป์เองได้มีการพูดคุยกับเบนจามินเนทันยาฮูว่าก็ต้องการให้อิสราเอลจัดการกับ ปาเลสกับทางด้านฮามาสในฉนวนกาซาให้เสร็จสิ้นก่อนที่เขาเข้ามาดำรง ตำแหน่งประธานาธิบดี และจะช่วยอิสราเอลในการจัดการกับอิหร่าน แต่จะจัดการอย่างไรนี่ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าช่วงที่ โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเขามีนโยบายสายเหี่ยวต่ออิหร่านมีการยกเลิกข้อตกลง นิวเคลียร์กับอิหร่านทั้งๆที่อิหร่านเซ็นข้อตกลงนี้กับทางด้าน รัฐบาลสหรัฐก่อนหน้านั้นก็คือสมัยของบารักโอบามาโดนัลด์ทรัมป์ดำเนินนโยบาย sanction อิหร่านต่อไปก็ต้องดูว่านโยบายของทรัมป์ต่ออิหร่านเป็นอย่างไรและ จะสนับสนุนอิสราเอลมากน้อยเพียงใดในการเผชิญหน้ากับทางด้านอิหร่านสำหรับนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ